พูดถึงข้อแตกต่างระหว่างอิฐมวลเบากับอิฐแดงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ความแข็งแรงไม่ต่างจากอิฐแดงเลย มีความแข็งแรงเท่ากันค่ะ ลักษณะของอิฐมวลเบาคือการเอาส่วนผสมของซีเมนต์ แต่มันจะมีกรรมวิธีขึ้นรูปมาแล้วมีส่วนผสมของฟองน้ำอยู่ในอิฐมวลเบาข้างในทำให้อิฐเบาค่ะ และฟองอากาศนั้นเป็นฟองอากาศปิดค่ะ ที่ถูกกักไว้ไม่มีรูพรุนที่เชื่อมออกมาข้างนอกได้ มันเป็นเหมือนฟองอากาศเล็กๆที่ลอยอยู่ในอิฐ มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปจากอิฐชนิดอื่น คืออิฐมวลเบา มีฟองอากาศอยู่ด้านในทำให้เบาค่ะ ข้อดีของอิฐมวลเบานะคะ กันไฟและกันความร้อนได้ดีกว่าอิฐแดงค่ะ ที่สำคัญนะคะ กันเสียงได้ดีกว่าอิฐแดงค่ะ
สำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่กำลังหาบ้านเดี่ยวเป็นของตัวเองนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะคะพี่จ๋าแนะนำให้รีบมาดูโครงการเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เริ่มเปิดเฟสใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเต็มไวมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ วันนี้พี่จ๋ามีส่วนลดให้นะคะ เอาไปเลยค่ะ หลังละ 20,000 บาทค่ะ ที่สำคัญนะคะพี่จ๋าขอสงวนสิทธิ์นะคะ ให้สำหรับลูกค้าที่สนใจบ้านจริงๆนะคะ แค่10ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจบ้านเดี่ยวนะคะ อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ